ก็ดีบ้า
ดูความแตกต่าง
ดูความอลังการ
อะไรวะ นี่มันอะไร
ทำไมคำพูดมึงเด็ดจังวะ
ทำไมของโซล่ามันเป็นอย่างเงี้ย
ก็เราสั่งไอ้ตัวที่มันหลบอยู่ข้างล่างไง
แล้วมันอยู่ตรงไหนอะ
เฮ้ยแต่น้ำมันทำแก้วซอยน้ำแข็งแห้งก็
ตามคิวว่ามึงจะเข้าใจ
สวยอะของโซล่าสวยมากอะแล้วดูของเราดูของเราง่อยไปเลย
ผิดเลยวะ
มีมันเมโลด้วยพี่
ดูว่างเปล่าเลยอะ
เออเด็กก็ถือ
มันคือไอมันคือไอติมใช่ไหมไม่ใช่ครีมใช่ไหม
มันเป็นซอสครีมอะแหละ
ไม่ใช่ไอติมนี่ไม่เย็นเป็นครีมเนาะไม่ใช่ไอติมไม่ใช่ไอติม
ใช่ใช่
ที่มีคน
อันนี้เป็นโยเกิร์ต
อ๋อ แล้วเนี่ย
อันนี้เป็นน้ำแข็งแห้งเปียก เกือบจะเปียกละ เพราะมีน้ำอยู่ข้างล่าง
เคยสูบก่อนเคยสูบน้ำแข็งแห้งวะ
ไม่สำลัก
โคตรเย็นตอนนั้นเล่นกับเพื่อนเอาใส่แก้วแล้วควันออกมาเยอะแล้วหลอด
สดชื่น
กินควันกัน
ไอ้สดไอ้ต่อไอ้คิวว่าใหม่ดิ สูตรควันใหม่ดิ
เป็นเจ้าของท
เจ้าของสูตรควันหน่อยดิ
นะ
เป่าเทียนเป่าเทียน
สูตร จะสูตรยังไงนะ
แต่มงวี
สูตรสูตรสูตรและสูตรควัน
ไม่ดี
ำโอ้โห
รับ
ไปไปรีบอย่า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 เล่นเยอะเดี๋ยวแม่งจะคว่ำ
ขายออกปากเลยปะ อ๋อโอเคโอเคโอเค